ตัดถุงใต้ตาครับเพราะใต้ตาเรามันมันป่องมากเลยครับ ตอนแรกเราก็คิดว่าจะทำแผลใน แต่พอมาคุยกับคุณหมอตั๊กแล้วคุณหมอตั๊กเขาก็แนะนำว่าทำเป็นแผลนอกมันจะเห็นผลได้ดีมากกว่า ก็มั่นใจในฝีมือของหมอตั๊กนะครับ หมอตั๊กก็ได้ผ่านเคสมาเกือบหมื่นเคสด้วยกันครับ
เคสนี้เคยฉีดฟิลเลอร์ใต้ตามาก่อน ทำให้ถุงใต้ตาจับตัวเป็นก้อน ทำให้ผิวใต้ตาไม่เรียบเนียน เวลายิ้มเกิดรอยซ้อนบริเวณใต้ตาอย่างชัดเจน
บริเวณ
หมอตั๊กจัดการเคสนี้ โดยการนำฟิลเลอร์ที่เคยฉีดบริเวณใต้ตาออก ทำการตัดหนังใต้ตาส่วนเกินจัดเรียงไขมันให้ใหม่ พร้อมเย็บยกกระชับใต้ตา เพื่อปรับให้ผิวใต้ตากลับมาเรียบเนียน
หลังจากที่ตัดไหมมันก็จะมีรอยแดงบ้างนะครับ แต่ว่าถุงใต้ตาที่เห็นมันก็จะตื้นขึ้น แต่จะมีอาการแบบบวมอยู่บ้างนะครับ ก็คุณหมอบอกว่าประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนมันก็จะยุบลงครับ
เคสนี้ผ่านไป เจ็ด วันผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยค่ะ รอยบวมช้ำน้อยลง เข้าที่ไวมากๆ คุณหมอตั๊กแก้อาการที่กังวลได้ตรงจุดเลยล่ะค่ะ เรื่องศัลยกรรมรอบดวงตามาจบที่เรา Double P Clinic นะคะ หมอตักดูแลเองทุกเคสอย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วพบกันทั้งสองสาขาเลยนะคะ